ภาพยนตร์กับทฤษฎีแห่งความบันเทิง ความบันเทิงในโลกภาพยนตร์แบบดั้งเดิม ภาษาอังกฤษคำว่าภาพยนตร์บันเทิงไม่ปรากฏรูปคำซึ่งตรงกับภาษาไทย แต่ทุกคำล้วนให้ความหมายคล้ายกันในแง่ของการเป็นงานเสนอขายแก่มวลชน เข้าใจได้ว่าตรงกับภาพยนตร์กลุ่มบันเทิงในมโนทัศน์ของไทย คำที่ว่าได้แก่ Blockbuster Mainstream Film และ Movie เฮเวิร์ดเผยว่า Blockbuster หมายถึงงานภาพยนตร์ที่ผลิตด้วยการลงทุนขนาดใหญ่ และยังหมายถึงงานที่เต็มไปด้วยภาพอันตระการตา เช่น การจัดฉากหรือเอฟเฟกต์ต่างๆ เพื่อดึงดูดผู้ชมให้จ่ายตั๋วเข้าชมค่ะ สำหรับ Mainstream Film แปลเป็นไทยว่าภาพยนตร์กระแสหลัก ในช่วงแรกสื่อว่าเป็นงานจากอุตสาหกรรมภาพยนตร์ฮอลลีวูด แต่เนื้องานไม่จำเป็นว่าต้องเป็นฮอลลีวูดเท่านั้น แต่อาจหมายถึงชาติอื่นก็ได้ ซึ่ง Mainstream Film มักเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครหลัก และมีโครงสร้าง 3 องค์ประกอบได้แก่ ปูพื้นปัญหา ขมวดปมปัญหา และคลายปัญหา ส่วน Movie เป็นงานภาพยนตร์ที่จัดฉายตามโรงภาพยนตร์หรือโทรทัศน์ โดยมีเรื่องราวให้ติดตามอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ในตามหลักอักษรศาสตร์ ความหมายของรูปคำภาพยนตร์บันเทิง คืองานภาพเคลื่อนไหวสำหรับสร้างความบันเทิงใจแก่ผู้ชม แต่ประเด็นคำถามคือ บันเทิงในบริบทภาพยนตร์ควรเป็นอย่างไร เพราะตีความราชบัณฑิตสถานได้ว่า เบิกบาน รื่นเริง หรือทำให้สนุก เช่น รายการบันเทิง ซึ่งความหมายข้างต้นสร้างความคลุมเครือในมิติของภาพยนตร์ เพราะไม่ใช่ทุกเรื่องที่ให้ความสนุกเร้าใจแต่อย่างเดียว แต่บางเรื่องอาจลงท้ายด้วยความสะเทือนอารมณ์ก็เป็นไปได้ค่ะ กลวิธีแห่งการเร้าอารมณ์ ความบันเทิงตามหลักจิตวิทยาไม่ใช่เพียงทฤษฎีเลื่อนลอย แต่สามารถพิสูจน์ได้จากงานภาพยนตร์ที่ปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ โดยเฉพาะงานนำเข้าจากฮอลลีวูด เพราะภาพยนตร์ที่ครองใจยอดผู้ชม 20 อันดับแรก ผลิตโดยฮอลลีวูดทั้งนั้น ทำให้งานแทบทุกเรื่องของฮอลลีวูดเป็นแบบอย่างแห่งความบันเทิง โดยทฤษฎีช่วยแสดงให้เห็นว่าการออกแบบภาพ แสง เสียง ฉาก ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน ทั้งหมดก็เพื่อให้บรรลุผลทางอารมณ์ของผู้ชม เช่น ตัวอย่างฉากที่ยกมา การใช้ภาพ แสง ฉาก ก็จะให้อารมณ์แตกต่างกันค่ะ ทฤษฎีด้านความบันเทิงในปัจจุบันได้รับการพัฒนาจนเป็นคำเฉพาะทางการศึกษา โดยเบสและเฟอร์รี่บอกว่า ปัญหาความเข้าใจสื่อบันเทิงในแบบวิชาการยุคเก่า คือการสร้างคำอธิบายบนพื้นฐานความคิดที่ปราศจากความลุ่มลึก นักวิชาการบางคนให้ความหมายสื่อบันเทิงว่า เป็นสิ่งที่สามารถให้ความบันเทิงเริงใจแก่ผู้คน ซึ่งนิยามนี้ดูเป็นการซ้ำคำมากกว่า และนักวิชาการบางคนยังไม่ให้ความสำคัญแก่การพัฒนาทฤษฎีความบันเทิง เนื่องจากเชื่อว่าไม่มีในอะไรให้ขุดค้น แต่สิ่งที่เบสและเฟอร์รี่ได้พยายามกระทำก็คือ ประมวลผลการศึกษาของนักวิชาการให้หลากหลายขึ้น เพื่อนำเสนอข้อสรุปเชิงลึกเกี่ยวกับความบันเทิง ประมวลความหมายโดยเบสและเฟอร์รี่ ยกให้คำว่าบันเทิงแบ่งออกได้เป็นสองแบบ ได้แก่ ภาวะวิสัย และอัตวิสัยดังนี้ค่ะ ภาวะวิสัย คือความบันเทิงที่เป็นกิจกรรมหนึ่ง เพื่อทำให้ผู้คนสนุกสนาน มีเรื่องของการแสดงทักษะพิเศษต่างๆ เช่น การแข่งขัน การจัดการแสดงเวที แต่ว่าความบันเทิงย่อมมีราคาต้องจ่าย จึงมักเป็นไปเพื่อเสนอขายแก่คนกลุ่มใหญ่ ส่วนอัตวิสัยถือเป็นความบันเทิงจริงหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับทัศนะส่วนบุคคล เพราะว่าการสื่อสารภายใต้เงื่อนไขบางอย่างจะสามารถบันเทิงได้แค่เพียงบางกลุ่มเท่านั้นค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นความบันเทิงในแบบภาววิสัย หรืออัตวิสัย ผู้บริโภคความบันเทิงต้องละทิ้งเหตุผลเพื่อปล่อยตัวเองเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการ โดยพบว่ามี 5 อารมณ์ที่เกิดขึ้นขณะบริโภคความบันเทิงก็คือ ความตื่นตาตื่นใจ ความกลัว ตามด้วยภาวะผ่อนคลาย ความเศร้า ความเบิกบาน และความรู้สึกภูมิใจค่ะ การฉายงานของผู้ผลิตในประเทศไทย ปัจจุบันภาพยนตร์ไทยอาจมีปัญหาในแง่การสนองตอบต่อความต้องการของผู้ชม แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ปรากฏการณ์ภาพยนตร์ไทยเช่น เรื่องฉลาดเกมโกงและเก้าศาสตรา นำพาให้คิดเกี่ยวกับสูตรความบันเทิงที่เกิดขึ้นในวงการ ทั้งสองเลือกใช้กลวิธีแบบที่เห็นในงานของฮอลลีวูด เกาหลีใต้ และอินเดีย ทำให้ได้เห็นผลลัพธ์ในแนวทางเดียวกัน ซึ่งถ้าใช้ทฤษฎีความบันเทิงจากมุมมองของจิตวิทยา จะพบว่าความบันเทิงในแบบของทั้งสองเรื่องคือ การปะทะกับอารมณ์ของผู้ชมยุคใหม่ จนผู้ชมรู้สึกว่าได้รับการตอบสนองตามที่ตนคาดหวังในที่สุดค่ะ ตัวอย่างผู้ที่เคยศึกษาการเล่าเรื่องภาพยนตร์ตลกไทย คุณมาโนช ชุมเมืองปัก ศึกษาเรื่องการเล่าเรื่องของภาพยนตร์ตลกไทยยอดนิยมชุด บุญชู กับการสร้างสรรค์ของผู้กำกับภาพยนตร์จากผลการวิจัยพบว่า ภาพยนตร์ชุดบุญชู เกิดจากการสร้างสรรค์ด้วยแนวทางการทำภาพยนตร์เอาใจตลาดผสมผสานกับแนวทางการทำภาพยนตร์คุณภาพ กล่าวคือ มีการนำเสนอที่เน้นความเรียบง่าย ไม่ซับซ้อน แต่มีความเข้มข้นของการดำเนินเรื่อง จากความชำนาญของผู้กำกับภาพยนตร์ในฐานะมือเขียนบทคุณภาพ โดยใช้สูตรการเล่าเรื่องแบบภาพยนตร์ดำเนินชีวิต ผสมผสานกับรสชาติที่ครบรสแบบไทยๆ และการสร้างอารมณ์ขันที่หลากหลาย ทั้งด้วยบทภาพยนตร์ เทคนิคทางภาพยนตร์ และองค์ประกอบทางการแสดงของนักแสดง เช่น อารมณ์ขันแบบเอะอะมะเทิง อารมณ์ขันจากโครงเรื่องและตัวละคร จนถึงอารมณ์ขันจากคำพูดและความคิดเชิงเสียดสี แม้ภาพยนตร์จะนำด้วยอารมณ์ขัน แต่ก็มีการสอดแทรกสาระทางความคิดและนำประเด็นปัญหาสังคมต่างๆ มานำเสนอในเนื้อเรื่อง ซึ่งปัญหาต่างๆ นั้นก็มักเป็นปัญหาเรื่องราวใกล้ตัวเรา และสอดคล้องกับสิ่งที่พบเห็นได้โดยทั่วไปในสังคมไทยขณะนั้น โดยเฉพาะในส่วนของแก่นความคิดหลักนะคะ ซึ่งเป็นการพูดถึงความมีน้ำใจที่ขาดหายไปของสังคมไทยนั่นเองค่ะ ตัวอย่างภาพยนตร์ที่เรานำมาวิเคราะห์วันนี้นะคะ ก็เป็นภาพยนตร์ที่เราชื่นชอบอีกเรื่องหนึ่งนะคะ โดยนำมาวิเคราะห์ด้านทฤษฎีการบันเทิงนะคะ ก็จะพบว่าความสำเร็จเนี่ยจะมาจากการเล่าเรื่องเพื่อสนองความต้องการการบันเทิงเริงรมย์ของผู้ชม โดยกัปตันอเมริกา Civil War นะคะ ไม่ได้เป็นเพียงภาพยนตร์ที่สร้างให้วีรบุรุษเหนือมนุษย์มาแสดงความสามารถตามธรรมเนียมปฏิบัติเท่านั้น แต่มีการเล่าเรื่องแบบคลาสสิก ซึ่งพัฒนาให้เข้ากับรสนิยมความบันเทิงของผู้ชมในยุคปัจจุบันด้วย และใช้การเล่าเรื่องราวโดยเติมความขัดแย้ง มีการเปลี่ยนแปลงพลิกผัน มีอุปสรรคต่างๆ เป็นบททดสอบ ซึ่งการเล่าเรื่องแบบคลาสสิกนี้นะคะ ก็จะทำให้ผู้ชมภาพยนตร์นะคะ ต้องลุ้นและสนุกกับประเด็นปัญหา และอยากติดตามความเป็นไปของตัวละคร สิ่งสำคัญในภาพยนตร์ในเรื่องการมีบันเทิงร่วมด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในหนังจะต้องมีองค์ประกอบ 3 อย่างได้แก่ ตัวละคร ความปรารถนาของตัวละคร และอุปสรรค ซึ่งใน